ก็โครงการนี้ก็เป็นโครงการของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ที่ต้องการให้เราปลูกไอ้ผักสวนครัว ช่วงนี้มันโควิดอ่ะ ผมว่าตามลูกบ้านเราเนี่ยนะครับ หรือว่าใน
ครับสวัสดีครับ ผมนายอับดุลอาซิเจโดสามะกำนันตำบลเรียงอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสครับการปลูกผักสวนครัวตรงนี้คือทางเราเองในฐานะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้ส่งเสริมให้ประชาชนลูกบ้านของเราเนี่ย ยึดแนวทางหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาโดยตลอด แล้วก็เพื่อลดรายจ่ายอะไรต่างๆในครัวเรือน ก็ส่งเสริมให้ปลูกริมบ้าน อย่างน้อยริมบ้าน หรือว่ามีบ่อน้ำอะไรข้างๆบ้านเราปลูกผักสวนครัวหลายๆอย่างก็เป็นดี ทางผมเองก็ในฐานะกำนันคนหนึ่งก็ได้เป็นแบบอย่างในชุมชนว่าผมได้ปลูกผักสวนครัวโดยลงมือด้วยตนเอง แล้วก็ให้ลูกบ้านมาดูเป็นแบบอย่างด้วยครับ ก็ทำต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ คือถ้าปลูกเสร็จแล้วก็ได้เก็บก็จะมาลงใหม่ตลอด แล้วก็มันได้ข้อดีหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็การปลูกผักสวนครัวหนึ่งชัดเจนคือได้ลดรายจ่ายในครัวเรือน แล้วก็สองเราได้แบ่งปันกับเพื่อนมิตรรอบๆบ้านเราเพื่อนบ้านเราได้ร่วมกันได้แบ่งกันไปใช้ในครัวเรือนด้วยครับก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้คือช่วงยุคไวรัสโคโรนาโควิดกำลังระบาด ผมก็ได้แนะนำให้กับลูกบ้านตำบลเรียงของผมเนี่ยได้ส่งเสริมนะครับ แล้วก็ได้ปลูกเกือบทุกครัวเรือน ได้เน้นให้ปลูกพืชผักสวนครัว เพราะว่าเราไม่มีเวลาหรือว่าจะออกไปข้างนอกมันลำบาก แล้วก็ได้ลดรายจ่ายในส่วนนี้ด้วยยุคโควิดที่ว่าชาวบ้านเราทำมาหากินลำบาก ได้เก็บที่เราปลูกมาใช้เองกินเอง แล้วก็ได้แบ่งปันกับเพื่อนบ้านด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางอาเซียเวมิงเป็นประธานสตรีตำบลรือเสาะออกค่ะ แล้วก็ในฐานะวันนี้เราก็มาตามโครงการของเศรษฐกิจพอเพียงนี้ แต่ในโครงการของสตรีรือเสาะออกก็จะเป็นโครงการนำร่องมาแล้ว ตอนนี้เป็นระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ในพื้นที่ของตำบลรือเสาะออก ก็จะมีกลุ่มนำร่องที่ปลูกผักสวนครัวตอนนี้มีอยู่ 30 หลังคาเรือน แล้วก็ในพื้นที่ของหมู่ 4 ตำบลรือเสาะออกก็จะเป็นพื้นที่นำร่องของอำเภอของพัฒนาชุมชน และก็ตอนนี้ในพื้นที่ของหมู่ 4 ตำบลรือเสาะออกก็ดำเนินการมาตลอดอยู่แล้ว มันจะมีการปลูกผักสวนครัว กันทุกครัวเรือนตอนนี้แล้วก็ทำให้คนในชุมชนเขาไม่ต้องออกมาซื้อผักจากข้างนอกเขาจะมีกินมีใช้อยู่ในพื้นที่และ ตามบ้านหลังหนึ่งเขาใช้กินและเหลือเขาก็เลยขายเป็นอาชีพเสริมของเขาอยู่ในขณะนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในพื้นที่หมู่สี่บ้านกาโดนั้น แต่ละบ้านก็จะมีพืชผักสวนครัวอยู่แล้วแล้วเขาก็จะแจกจ่ายให้กับคนในชุมชนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ไอ้ที่ดีที่เราปลูกผักสวนครัวตอนนี้ก็คือว่า ปลูกผักสวนครัวของในพื้นที่ตำบลรือเสาะออก เป็นพวกผักที่ว่าปลอดสารพิษปลอดสารเคมี ตรงนั้นแหละที่ในพื้นที่ของเราที่เราเน้นเพราะว่าเราปลูกมาเราต้องใช้เองเราต้องกินเองเราก็ต้องการให้มีสุขภาพดีกับคนในชุมชนแต่ตอนนี้โครงการนำร่องของหมู่สี่ตำบลรือเสาะออกตอนนี้ ถ้าสมมติว่ามีพื้นที่ไหนที่จะมาดูวิธีการปลูกเป็น แนวทางก็เชิญได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ในพื้นที่หมู่สี่นี้ก็จะมีการจัดกลุ่มตอนนี้มีอยู่5คนปลูกผัก และก็เป็นอาชีพเสริมของเขาแต่ละคนนั้นก็จะมีรายได้ต่อเดือนก็ประมาณตอนนี้ 1,450 บาทต่อเดือนแล้วก็คนในชุมชนทั้งหมดตอนนี้จะไม่ออกมาซื้อผักในตลาดแล้วก็จะไปซื้อของคนที่อยู่ในชุมชนค่ะแต่ตอนนี้เราดู การทำโครงการนี้นั้นเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยทำให้คนในชุมชนเราลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมนายอับดุลนาเซอร์มิพัฒนาการอำเภอรือเสาะวันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่บริษัทเจไตครับโดย ได้มอบพันธุ์ผักตราเครื่องบินให้กับพี่น้อง กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ผู้นำสตรี และก็ครัวเรือน โตเกณฑ์จปทของอำเภอรือเสาะ จำนวน 7,740 ซองครับซึ่งแต่เดิมนั้น เราก็มีการปลูกผักอยู่แล้วเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์ โควิดมานะครับเราก็ปลูกตั้งแต่เดือนเมษาเพื่อความมั่นคงทางอาหารตอนนี้ได้ผักเพิ่มเติมก็จะขยายต่อให้ครบทุกครัวเรือนซึ่งอำเภอรือเสาะมีจำนวนประมาณ 10,000 ครัวเรือนนั้นคิดว่าน่าจะขยายหมดเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอรือเสาะมีความตั้งใจอย่างยิ่งครับวันนี้ท่านนายอำเภอก็ได้ให้นโยบายว่าจะปลูกผักของครัวบ้านนายอำเภอเองตอนนี้ก็ปลูกผักตั้งนานแล้วก็ได้กินได้ใช้หลายรอบแล้วแล้วก็บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ปลูกหมดแล้วตอนนี้ในส่วนของพนักงานเองนะครับได้ทุ่มเทกับงานนี้โดยเฉพาะเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ก่อนที่บริษัทเยแต่จะมอบผัดพันผัดมาให้พนักงานซื้อด้วยเงินตัวเองนะครับลงทุนไปแจกบนเขาบนยะโคสตอนี่ไปแจกทั่วครับบนเขาถึงหมดเลยตำบลอื่นก็เช่นเดียวกันพนักงานลงทุนเงินเองเพื่อ ความสุขเนื่องจากว่าสถานการณ์พี่น้องประชาชนยากลำบากเราจะมีการแบ่งปันกัน เรามีเงินเดือนใช้อยู่ แล้วก็ไม่ได้เสียสละเงินเดือนเหมือนผู้บริหารชั้นผู้ใหญ่ แต่เราก็เสียสละเงินเดือนส่วนหนึ่งไปซื้อพันธุ์ผักสวนครัวรณรงค์ให้ทุกบ้านได้ปลูกผักสวนครัว เราเอาจริงเอาจังกับผักสวนครัวเพื่อพี่น้องประชาชนมีความสุขครับรับรองว่าอำเภอรือเสาะนั้นมีความชัดเจนครับว่านโยบายทุกนโยบายของรัฐบาลที่เห็นว่าดีงาม เราจะตอบสนองและก็ปฏิบัติตาม เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนครับ